โอเคค่ะมาทานใหม่เมื่อกี้กล้องล้ม
เอ้ยไม่ไปนั่นน่ะไม่ไปนั่นน่ะ
ไม่ไปที่ไหนล่ะที่เถิบไปทางโน้นเราจะได้เห็นรัดไหม เห็นรัดยัง
โอ้
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว มาอีกขยับมาอีก
เถิบไปอีกตูดพี่เถิบไป เอาน้ำหล่นทีนี้ตายแล้วน้ำไม่ได้ดื่มแล้วทีนี้ กล้องหล่มแล้วก็ มาค่ะมาค่ะมาทานข้าวกันวันนี้มาปิกนิกอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัดเห็ดเรียบร้อยนะคะตัดเห็ดเรียบร้อยในเห็ดก็ยังไม่ได้โตมากหรอก ใครเอาปลานี้มาให้พี่
ก็คุณเนยเขาซื้อเขา เบื่อ
ปลาลักนี่นะ
เขาเบื่อกินเขาสั่งไง
เขาใครมาให้เขา
กล่องละ 10กล่องกล่องละเท่าไหร่ไม่รู้เขาซื้อมา
หรือว่าสั่งเป็นกล่องเลยเหรอ
อืมแล้วปลานั่นปลาส้มของเขา
อืม
ปลานี่ของเขาเขาไม่กินแล้วเขาเบื่อแล้ว
อืม อืม
เขาเบื่อเขายกให้ค่อยเมื่อวานเขาก็เลยมาทอดใหม่
อืม
เขาทอดขาวๆมาเขาไม่ชอบ
ทอดขาวๆเหรอเป็นยังไงทอดขาวๆอ๋อเธอ
อืม ไม่กรอบอ่ะไม่เหลือง
ทอดฟื้นๆ
อืม
ทอดไม่ตาย
ใช่นี่เขามาทอดใหม่เมื่อเช้า
ถ้าทอดตอนทอดปลานี่มันต้องให้เหลือง
ฮะ
ปลาลักเนี่ยต้องทอดเหลือง
เขาทอดยังไง
ๆยิ่งใส่ผงขมิ้นยิ่งอร่อย แล้วเขาไปสั่งมาเป็นถุงๆเลยเหรอ
เขาสั่งมาเขาขายเป็นกล่องกล่องละ10ที่ปลาแบนๆให้ค่อยเจ้าให้กินให้เจ้าไปกินอ่ะ เขาก็คอยเย็นเขาสั่ง เขาก็ซื้อเขาให้ค่อยของ
เหรอ ปลาแบนๆเหมือนปลานั้นน่ะเหมือนปลาอะไรนะบ้านเราปลาตอง
ปลา อืม
แต่เนื้อมันน้อย วันนี้กับข้าวเยอะมากเลย
อืมเอามาให้กินทุกอย่าง
อืม
หอมมาเมื่อวานมาทอดนะ
มีทั้งปลาส้มปลาเค็ม
อืม
ปลาเค็มหอม ปลาสารพัด
ปลาส้ม เออ เอาที่ไหนเรามากันค่อยมีปลาส้มค่อยทอดไว้เรียบร้อยแล้ว
มึงทอดใส่ตู้เย็นไว้เหรอ
อืม ของค่อยทำ
น้ำพริกอร่อยกว่าเมื่อวาน
อืม อันนี้มันมีปนปลาปลาไหนหรือเปล่าปลาที่ค่อยเจ้ากินอ่ะ
แล้วจะเก็บพริกไว้ให้พี่
อืม
พริกสดพริกเขียวพี่เอาไหม
อืม เอาสิเอามาทำน้ำพริกเนี่ย
ไม่เก็บให้
เขาก็มาเผาทีทำใส่ครกใหญ่เดี๋ยว
อืม
มะเขือเทศค่อยก็มีค่อยจะเก็บคั่วเลย
อืม
ลูกดิบอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเก็บพริกไว้ให้พี่ แล้วมีพริกช่อด้วยนะ
ชื่ออะไร
พริกช่อ ที่มันเป็นช่ออย่างเงี้ย
อืม
พริกดอกไม้น่ะ
เอ๊ะอันนี้ตักอันนี้ได้นะเนี่ย
ได้เขาเอามาสั่ง
อืมอืมอืม
นี่ไงเราทำอ่ะ
อืมอืม
เป็นช้อนได้เลย
อืมค่อยว่าเขาจะไม่ให้ลืมนะเขายังลืมอยู่ได้
อร่อยอร่อยค่ะมามามาค่ะ
น้องน้องที่บอกอยากมากับพี่จังเลย
แล้วทำไมไม่มา
แฟนเขาไป
เอาเถอะ
แล้วคนทำบ้านอีกไม่เสร็จสักที
อืม
นี่แหนม
พี่ตาลุงนั่นเขาจะมาทุกวันอังคาร พี่ตาลุงแฟนเขา
อืม มา เมื่อกี้คุยกันมาแล้ว
อืม
อร่อยเนอะนี่แหนมเนี่ยเราจะเอาไป
อืม พี่อบหรือพี่ทอด
ทอดสิค่อยใส่น้ำมันน้อยๆเนี่ย
อืม
อันนี้ค่อยก็ทอดค่อยเอาน้ำมันใหม่ใส่อย่างเงี้ย
อืม แต่มันปลาเนี่ยมันไม่อ้วน
อร่อยอยู่นะ ก็เป็นนั่นเนาะแคลเซียม
มันเป็นน้ำไงเป็นน้ำมันตับปลา
ปลา มันละลายเข้าเนื้อเราเข้าไขมันเรา
เป็นโอเมก้า
อืม
เป็นโอเมก้าตาย
อืม
อืมเป็นช้อนได้เลย เป็นแห้ง พี่เอาปลาอะไรทำ ปลาป๋อง
ไม่ใช่ปลาเค็มที่เขาให้เจ้าไปนี่
ตัวที่นั้นเหรอ
ค่อยเหลือแต่หัว
พี่ว่าพี่ไม่พอเกลือเหรอ
เออแล้วค่อยเอาหัวมันทิ้งไว้เต็มบ้านอยู่
อืม อืมอืมอืม
จะได้หัวมัน ค่อยเราไปอบใส่อีกไว้เก็บกินเวลาเราไม่มีข้าวของข้าวกินหัวมัน
อืมอืม
มันทิ้งเนี่ย
แล้วอะไรนะพี่อะไรนะเขาตีว่าอะไรนะหนังหมูน้อย
อืม แหนมเขาว่าหนังน้อยเขาบอก เจ้า
แหนมถ้าหนังเยอะมันก็ไม่อร่อย
อืม
มันก็ไม่มีเนื้อหมูมันก็ไม่อร่อย
เอาหนังมาให้ค่อยเจ้ากินเนื้อมันไป
อืม
<laughs> อยู่กันได้
ใช่
เจ้ากินใบมะกรูดค่อยไม่กิน <laughs> ถ้ากินตะไคร้จำได้ไหม
เออ ใช่จำได้
อืม
แล้วก็เขี่ยออกมา
อืม เดี๋ยวทีหลังค่อยจะทำเผื่อเจ้าค่อยทำทีหลัง ไปซื้อไอ้ผงแหนมก่อนไอ้หนิงก็ไปหมดแล้ว
แล้วใครไปสไลด์ให้พี่ทำไมมันชิ้นใหญ่ขนาดนั้น
ฮะ
หนังหมู
ไอ้หนิง
ทำไมไม่ไปซื้อที่เขาสไลด์เล็กๆมาแล้ว
มันนานแช่แข็งตาก
เหรอ
อันนี้สดๆนะมันซื้อมาหั่นเอง
เหรอ อ๋อเขาซื้อมาสไลด์เอง
เขารู้แล้วเขาทำข้าวคลุกได้แหนมนี่ข้าวคลุก
ใช่ใช่ทำข้าวคลุกก้อน
เนี่ยค่อยมีอยู่ในตู้
ที่เป็นก้อนๆ
ไอ้หนิงทำให้อยู่มันทอดไว้อยู่เดี๋ยวเรามาทอดใหม่
อืม อืม
แหนมค่อยก็มีพอดี
อืมข้าวก้อน
แหนมแล้วก็ลงทอดแบบนี้เราก็ไปคลุกเนาะ
อืม
กินกันเนาะ คนเดียว
ทำมันนั้นก็อร่อยนะแล้วถึงเขาทำอยู่เลยนะ
อืม
ทำคั่วกลิ้งเห็ด
อืม
แบบเนี้ยทำแบบเนี้ย
อืม
พริกสกุลนี้เผ็ดไหม
เผ็ดกินนี่พริกสวนนั่นน่ะ ชี้แตกเขาจัดอยู่ เผ็ดไหม
ใครเอามาให้พี่
ถ้ามานี่ก็มาจากเมืองไทยยังอยู่ไปค้นหาเจอ
อืม
เขาชอบกินพริกเนี้ย
แล้วเอามาให้
พริกสวนนะ
ในตู้เย็นนั้นเนี่ย ถุงห้อง
เขาชอบมากเลยนะ
ที่เราไปที่พี่ไปซื้อนะลูกเล็กๆอ่ะ
อืม
พี่หนูใช่ไหมเล็กๆอ่ะนั่นแหละ
อืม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 
เอามาให้
เขาบอกเนี่ยอันเนี้ยเสียบ
แล้วพี่เอาไปทำอะไรพริกขี้หนูเล็กๆอ่ะส่วนมากเอาไปทำอะไร
เนี่ยแต่น้ำพริก
ผสมกันเหรอ
ผมว่า ถ้าพริกแกงมันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ด
มันไม่หอมใช่ไหม
เนี่ยหอม
แล้วเรามาให้
เขาทำแบบนั้นแหละไว้เยอะๆเวลาเจ้ามาเจ้าเอาไปกิน ไปแจวทำแจวไว้
ไม่ใช่ตระกูลเนี้ยสมควรทำไว้เยอะ
เดี๋ยวนี่หมดแล้วจ้ะปลาหมดแล้วให้ไปแจกกันหมดทุกคน
ๆอืม
พิมพ์มาตัวหนึ่งเจ้าตัวหนึ่ง <laughs> เอาไปกิน3
เหรอ
ตัวแล้วก็ไอ้หนิง2 ตัว
อืมอืม
หมดแล้ว
น้องหญิงก็มาเอาเหรอ
ก็ให้ไปให้พี่
อันนี้พี่คั่วพริกด้วยเหรอ
ก็น้ำพริกที่เรากินนั่นดีแล้วค่อยก็เอาออกมาจากตู้เย็นค่อยก็มาตำเลย
อืม อืม
เข้าใจ อร่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกที่พี่ให้ไปตำใส่ปลาตัวนั้นดีกว่า
อ๋อดีแล้ว
ปลาที่พี่ให้รัดไป
ใช่ไม่ต้องปรุงนะไม่ต้องปรุงน้ำปรุงน้ำปลาใส่แต่ชูรสพอจบ
เหรอ เดี๋ยวเราตำดีกว่า แล้วเอาไปทานกับไข่ต้ม
ใช่
เวลาไปทำงานง่ายๆ เนาะ เอาเด็กเริ่มเยอะอีกแล้ว
มันสายแล้วนี่
มันเลิกเรื่องเรียนแล้วไง
โอ้มันก็ได้ผลอยู่ได้นั่นน่ะ
อืม
ทำไมไม่มีกระพริบกระพับโอ้พริบอยู่เว้ย
ยิบเหรอ
พริบอยู่ข้างบนสีแดงแดง
เออใจยังทำงานเนี่ยอืม
กินไส้กรอกสักอันสิ
อืมเดี๋ยวเราจะเอาปลานั้นไปตำดีกว่า
ตำเลยตำแบบนี้เก็บไว้ได้ด้วย
ปลาที่รัดเหลือเยอะๆที่ว่าไปเค็มๆแต่ก่อนก็ตำได้
ตำได้
เนาะ
เจ้าใหญ่ไปใส่น้ำปลาแล้ว
ไม่ต้องไปปรุงอีกแล้ว
เจ้าไม่กินมะนาวอยู่แล้ว
เพราะใส่น้ำตาลนิดนึง
อืม
ให้มันตัดเค็ม
อืม
เนาะ
อืมแต่ปลานี่ไม่เค็มนะเมื่อกี้ไม่
ไม่ใช่อันเก่า
อันเก่า ทำไว้เยอะๆเพราะว่าให้เจ้าผัดใส่ผัก แกะเนื้อมันแล้วผัดเลยเหมือนกับปลาอินทรีอ่ะ
อืมรู้เหรอ
ค่อยไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วเหรอ
เขาทำแค่10 ตัว เที่ยวนี้เขาไปเจอ10 ตัวเหมาก็เลย
อืม
อืม
แต่เที่ยวนี้เนื้อมันนุ่มดีเนื้อมันไม่แข็งเหมือนเที่ยวก่อน
อืม ไม่แข็งเขาชอบค่อยเอาน้ำมันมันไว้ด้วยไข่มันก็มีด้วย
อืมอืม
เชื่อก่อนสงสัยมันไม่มีไข่แล้วไม่มีอันนี้ด้วยมัน
ใครเอาปลานี้มาให้
ไปไหน
ปลาทู
คุณเนยเขาซื้อเป็นกล่องกล่องละ10
ปลาทูเค็ม เป็นตัวเป็นเหรอ
เขาทอดเรียบร้อยแล้วแต่เขาทอดไม่สวยเขามีอะไรใส่เรียบร้อย
แล้วก็ซื้อเป็นกล่องละ10
อืม
แล้วเสร็จแล้วแล้วให้พี่มา
เขากินไปตัวหนึ่งแล้ว
อืม
เขาบอกพี่เอาไปกิน หนูเบื่อแล้วอ่ะ
อืม
เขากินเหรอของฟรี
เอาถ้าเบื่อแล้วถึงให้
อืม
เขายังไม่เบื่อหรอ
ฮะ
เขายังไม่เบื่อก็เก็บไว้ในตู้
อืม แต่ค่อยเอาไปบอกพี่เมยพี่เอามาเธอกินเลยเด้อ
วันนี้ก็อากาศดีทุกคนก็เยอะเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่ไม่เยอะเท่าวันอาทิตย์
มาที่เขามีมาเฉพาะเด็ก
วันอาทิตย์เยอะมาก
นุ่มเด็กด้วย
ชุมนุมเลยวันอาทิตย์น่ะ
เอาหนังมาทางนี้ถ้าไม่กิน มาพริกมาค่อยชอบ กินกันเนี้ย ชอบนะแต่ไปเข้าห้องน้ำมันแสบตูด
ใช่มันเผ็ดมาก
ที่มันเสือไง เขาจะสั่งซื้อกับพริกนี้เวลาค่อยมาเขาไม่เอาพริกยาวเลยเขาไม่เอา
เหรอ พริกแดงไม่เอาเลย
ถ้าอันนี้มันมีก็มีผสมแดงอันนี้อย่างเงี้ย
อืมอืม
คนกรุงเทพเขาจะกินคนที่เขาจะกินพริกเนี้ย
อย่างแล้วก็มีไม่คือ
อืมอร่อย
ช้อน
นี่ไงวันนี้คนละ
จานนี้อร่อย
อืมกิน
แต่ก่อนนะน้องไก่ตอนที่เขาทำงานร้านอาหารเขาชอบเอามาให้
อืม
ท้องปลาลักหัวปลาลัก
อืม
เอาไปทอดอร่อย เอาไปทำปลาต้มก็อร่อย
ข้าวเขาจะหมดแล้วข้าวเหนียว
จะหมดแล้วเหรอ
เขาจะไปซื้อข้าวซื้อขนมจีนมาให้เจ้าด้วย
ร้านส่งแล้วเหรอ
ใช่ซื้อน้ำมันหอยด้วย
เอาใบบัวชอมันให้รัดด้วยนะ
อืม
ใบบัวชอที่ร้านมันอ่ะ
มันไม่มีนี่จะคัด
มีไหม เออเอาคาร์ดมาให้เลย
โชว์ไปก่อนถึงจะไปเปิดให้เรา
ที่คนเวียดนามอ่ะ
อืม
อะไรข้าวพี่หมดแล้ว
ข้าวสักข้าวเหนียวเนี่ย
พี่ซื้อกระสอบหนึ่งเหรอ
อืม เขาแบ่งให้ลูกไปครึ่งนึงอ่ะ เขาซื้อมาเขาไม่กินคนเดียวหรอกข้าวเหนียวให้ลูก
น้องหนิงก็ชอบใช่ไหม
ก็ไปทำไอ้น้องบาจางนี่
เออบ้าจ่างไม่อร่อยเลย
ฮะ
ไม่อร่อย
เที่ยวไหนแม่อร่อย
เที่ยวเนี้ย เที่ยวที่พี่ให้รัดไปที่บ้านน้องหนิงทำ เที่ยวเนี้ยเที่ยวใหม่ล่าสุดที่พี่แบ่งให้รัดน่ะ
อ่าฮะ
มันไม่อร่อยมันเป็นเหมือนข้าวแบบ
เออเออเออ เขาแสดงว่าเขาผัดข้าวไม่ได้เรื่อง
อืม
เวลาห่อ แต่ก็อร่อยอยู่เขาจะกินได้ ไอ้เผ็ดเว้ยไปกินพริก มีอะไรกิน
เป็นสวนสาธารณะคนก็มาเดินเยอะ
เออปลาเปรี้ยวจะไม่ลองชิมเลยเนี่ย
อืม
นี่
มันเยอะเกินอ่ะ
อ่ะ หนังหมูอยู่ตรงเนี้ย
มันเยอะเกินเลยทานไม่ครบเลย
อืม <laughs> มาให้ชิมด้วยกันตายก็ตาย
ปลาส้ม
เออ เขาทำขายคน
เขาทำขายเหรอ
ใช่
คนทางไหน
ทำหน่อยนึง
ทางทำเหรอ
มาฮอลแลนด์หรือเปล่า
พวกพี่เนยไปซื้อมา
อืม เป็นไงเปรี้ยวไหม
ฝีมือผ่านอยู่
เนาะไม่ได้ชิมเขาทอดใหม่เมื่อกี้
อืม ผ่านอยู่
ลองชิมด้วย
ผ่านอยู่
แล้วของค่อยๆไม่ได้ชิมนะเขาทอดเสร็จเขาก็เอาไว้เลย
อืม มันไม่เป็นสุกๆไง
อืม
มันอร่อยอยู่ เขามาทำอะไรกัน
อืม
สองคนผัวเมีย
ไม่
อืม มาทำอะไร
ตี ตีกอล์ฟมินิกอล์ฟ ลูกบอลเล็กๆอ่ะมินิกอล์ฟลงรูนี่ไง
อืม เหรอ
อืมเขาก็เคยเล่น
สถานที่เล่นเหรอนั่น
อืมมินิกอล์ฟ
ออกกำลังกาย
ใช่จะต้องไปเอาเราทางร้านนู้น
แต่อันนี้ยังไม่ชิม ปลาอะไรนะปลาทูพี่ก็เอาไปตำน้ำพริกสิ
อืมชิม
ถ้ามันเหลือน่ะ
อืม
ไปตำน้ำพริกแบบเนี้ย
เขาตำไว้ใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
อืม
มีสองแพ็คแล้ว ค่อยแกะหมดเลย
อืม
เพราะว่าค่อยเอาพริกออกมาใช่ไหมมันก็ห่อใหญ่ใช่ไหมก็ตำเลย
อืม อืม อืมอืม
เราไปนู่นเราก็ได้กินไป
พี่แพ็คไว้ได้กี่แพ็คไอ้พริกพี่ ที่แบ่งให้เรา
เหลืออีกห่อหนึ่งมั้ง
อืม
เพราะว่าค่อยเอามาสองสามห่อแล้วเนี่ย
อืมอืม
ออกสามห่อแล้ว
ของเราก็อยู่ในตู้ช่องแข็งนั่นแหละ
ไม่ถ้าจะเอามาพริกนะค่อยจะทำเลย เพราะว่าถ้าค่อยว่างใช่ไหมล่ะค่อยก็จะทำเลย
อืมเอ้ย
<coughs>
อยู่ในช่องแข็งตอนเนี้ยเนเกล่า
อะไรพริกว่ะ
พริกนั้นแหละที่รัฐเล่าให้พี่ฟัง
แล้วค่อยก็มีมะเขือเทศดิบ เดี๋ยวค่อยจะไปเอากับพริกมาอะไรมะเขือเทศดิบค่อยผสมมะเขือเทศ
แล้วก็มีพริกอันนั้นด้วยนะตั้งแต่ปีกายพริกที่เก็บในสวนพี่จำได้ไหมที่เป็นเขียวๆ
อืม
ที่เป็นเรียวๆอ่ะ
นั่นแหละเอามาไม่ต้องไปใส่พริกกี้ไม่ต้องเกลือของขวัญเนี่ย
อืม ไม่ต้องเอาของแขก
เอออันนี้แหละเผ็ดๆหน่อยก็อร่อย
แล้วของเรามันเผ็ด
เออ
มันไม่ใช่แบบว่าเหมือนของแขก
อืม
อยู่ในช่องแข็งข้างล่างอะเหลือเยอะอยู่
อืม
ถ้าไปดูวันก่อนนะ
เดี๋ยว
อืม
ค่อยยังอยากจะอันนี้เลย อิ่มเว้ย
ข้ามปีเลยอ่ะชนปีปุ๊บมาเก็บพริกรอบใหม่อันพริกรอบเก่ายังเหลือ
เออ เออ เออต้องกินอันเก่าก่อนสิอันใหม่ก็เก็บสิ
อืม
ไม่ใช่กินอันใหม่แล้วอันเก่ามันก็หมดอร่อยไง
นี่ไงก็รอบปีชนปีนี่ไงมันยังอยู่ในสวนอยู่
อืม เอามาแบ่งพี่กินเถอะพี่ทำ
แล้วนั่นแหละก็จะไปให้พี่ไง
พี่ก็ทำแจกไว้ใส่ช่องแข็งไว้เหมือนที่เจ้าบอกสอดใส่แบนๆทีหลังก็จะเอาออกมาทำใหม่
อืม พี่จะไปทำแบบปุ้งปุ้งปิ้งปิ้งพี่จะไปมัดปากมัน
อืม อืม
สมมติว่าพี่หมูอย่างเงี้ยพี่มีถุงพลาสติกใช่ไหม
อืม
พี่วางไว้พี่พันไปอย่างนี้เลย
อืมอืม
แล้วทีนี้พี่เอาไปเรียงไว้เดี๋ยวมันก็แข็งขึ้นมา
อืมอืม
แล้วถ้าพี่ไปมัดมันนะ มันก็จะเป็นปุ้งปุ้งป้องเต็มไปหมด
ปุ้งปุ้งอ่ะอืมอืม เดี๋ยวค่อยก็จะเก็บอันนี้ออกถ้าเขาทำน้ำพริกค่อยก็จะเก็บ
พี่ทำใหม่แล้วตู้พี่จะว่างเลย
อ่า อืมรู้แล้วพี่จะเอาหมูออกมาทำหมูแดดเดียวไว้ให้ลูกแล้วก็จะเอาหมูมาทำไอ้ไส้กรอก
อืม เวลาซื้อมาใหม่นะ
ทำปอเปี๊ยะให้เสร็จเลยเขาจะเอาออกมาแล้วทีนี้ค่อยก็เก็บซื้อมาใหม่
เออ ซื้อมาใหม่พี่ตบเป็นแบนอืม
เออ ล้างตู้เย็นมันกำลังจะอันนี้แล้วค่ะถอดเลยถอดปลั๊กเลย
อืม ตบแบน
อืม
ๆพี่จะเอาใส่กระดาษแบบนี้ก็ได้
อืม
พี่วางดีๆแล้วตบแบนๆพันพันพันจบแล้วพันอีกรอบนึงแล้ววาง
อืมอืมอืม อืม
แล้วเนื้อพี่ตู้พี่นะจะ
แต่อร่อยอยู่นะปลา
อร่อยอยู่
ที่ทอดกรอบดี
อืม ปลานี่เขาก็อร่อยตัวใหญ่ด้วย
อืม ยังไม่ได้ชิมนะเนี่ย
อร่อยอยู่
อืม
ถ้าไปทำน้ำพริกก็จะอร่อย
เออตำน้ำพริกปลาทูเค็ม
อืม อร่อย
เนาะ
มันจะหอมเลย
อืม ใช้ได้อยู่
เนาะจะกลายเป็นน้ำพริกหอมไปเลย
แต่เขาเอามากินขาวเป๊ะแรกเขาก็ไม่อยากมีค่อยทอดใหม่
อืมขาวเป๊ะมาก
อืม
อิ่ม ทานข้าวเหนียวแล้วก็อิ่ม แล้วมีโครงการจะไปต่อนะคะ เนี่ย ไปป่าแวน่าต่อนะ
อุ้ยกระต่ายกระต่ายกระรอกกระรอกกระรอก
มาหากินเลยไง มันมากัดอันนั้นใช่ไหมพี่
ใช่
กัดลวกนุชอ่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จะเอากระดาษหากระดาษ